กำลังจะรวมความกล้าเข้าไปจีบเธอแต่
ต้องเจอกับจ่าประสิทธิ์
ไม่จากคนที่ทำน่าจะเป็น
ผู้ช่วย
โอ้ตายเย็นเลยใจเย็น
อ้าวเฮ้ยหลวงเดชไอ้นี่มันฆ่าคนตายหลวงเดช
ขอมันปั้นหน่อย
หลวงเดช
ไม่ใช่
หลวงเดชไอ้นี่มันต่อยคนตายหลวงเดชไอ้นี่มันต่อยคนตายหลวงเดช
งั้นเหรอเอ้ยระเบิด
ระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิด
ระเบิด
อยู่คนละยุคก็เลยเสียงปืน
เราอย่าไปกลัวมันได้เวลาของพวกเราแล้วขบวนการ Power Ranger
แปลงร่าง
ถึงมาแล้ว
แปลงร่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณพี่ต่อยฉันทำไมเนี่ย
โต้เลยลุง
โอ้ยตายเถอะ
มังกี้ตอนนี้คุณเมาไอซีอย่างเดียวใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
เอาเนี่ย
คนเมาประจำหมู่บ้าน
กลัวเดี๋ยวแบบเมาไม่จริงอะไอโอซีก็ลุกไปตักน้ำแข็งไงแบบ เดี๋ยวสักพักหนึ่งถอยหน่อยโว้ยถอยหน่อยตังกวย
หน่อยถอยหน่อย ลงไปแล้ว
ฝาลงแล้ว ขึ้นมา
ลูกไปไหน อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง งานประจำปีหมู่บ้านเราต้องยิ่งใหญ่
เฮ้ย เป็น
ลูกพี่ลูกพี่โก้ลงมา
จะตีกัน
เอ้ลูกพี่เจ๋ผมอย่า
จะจบไม่จบให้พวกชุดดำ
แกจะเอาแกจะเอา
เอางี้
หรือว่าแกจะเอา
5 วิยังมองหน้าฉันอยู่จะเปิดแกแน่หนึ่ง
น้องก็จะตีไปตีตรงอื่นน้อง
เอ้ยไปตีตรงอื่น
เอา
เฮ้ยเจ๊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 
ตีกันจะตีกันจะตีกัน
เฮ้ยหมอ ชิบหายนักดนตรีตาย
แล้วแต่คุณน้องจะ
จับมันจับมันผู้ช่วยจับมัน
เฮ้ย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 
จับจับจับ
หยุดเว้ยหยุดเว้ย
สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี
พวกแกเป็นใครกันครับมาที่นี่ทำไมครับ
เป็นกำนันชื่อหลวงเดช แห่งตำบลหนองอีสร้อยแห่งนี้
นี่มันทองดีนี่นะ
ชักโครก
นะครับ
ให้ไอ้พวก
นั่นไง
ลงมากันให้หมด
ทองดีปันเรือง
ไอ้ลงมาสิ
ปันข้าว
เขาไม่มีเงินใช้เห็นพวกญี่ปุ่นพิมพ์แบงค์ได้ก็เลยนำมาสมัครงาน
เอาชาวบ้านลงมาแล้วเข้าแถวให้ฉันดู หน้ากระดาษ
ได้เอาชาวบ้านลงรถหน่อยเร็วถ่ายเขาอยากดู เนื้อดูตัวเร็วทำงานทำรางรถไฟไหวเปล่า
จอดจอดจอด จอดจอดจอด
ลงมาลงมา ลงมาลงจากรถ ลงจากรถ
อะไรของพวก
ลงจากรถ
ลงจากรถ
ยกมือคุกเข่า
ยกมือขึ้นคุกเข่ายกมือขึ้นคุกเข่าย
เอ็งมาสั่งให้ฉันคุกเข่าฉันผิดเรื่องอะไร
คุกเข่าคุกเข่า
เอ็งมาสั่งฉันฉันผิดอะไร
คุกเข่า
ไอ้ตายเถอะฉันเอาคนงานไปส่งให้พวกญี่ปุ่นไงพวกไอ้ยุ่นน่ะพวกแกไม่ใช่เหรอ
ข้างหลังข้างหลัง
ลองยุ่นไปถามพี่แกดิ
ยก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 
ลงมาให้หมดลงมาให้หมด
อะไรอะไรอะไรกันญี่ปุ่นเรามิตรกันเรามิตรกัน
ยกมือขึ้นฟังกอง
คุณหลวงคนของราชการคนของราชการ
ฟังกอง ยกมือไหว้ยกมือไหว้กอง
คุณหลวงมาเองอันนั้นเป็นคนของราชการไทย
เองมา
อ้าวเหรอ แรงงานมาส่งไงมาช่วยซ่อมทางรถไฟ
ตายเถอะ
เรามิตรกันเรามิตรกันเรามิตรกัน
ยังไง
ร้องเพลงชาติ
ไปได้ไปได้ไปได้ไปไปไป
ตายเถอะ
ไป
แค่นี้เองพวกนี้
ขออภัยขออภัยขออภัย
ไม่รู้ว่าเป็นพวกเดียวกัน
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปขึ้นรถขึ้นรถอย่าไปกูเตือนแล้วนะอย่าไป
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถ กูบอกว่าอย่าไปขึ้นมาทำไมกันเนี่ยให้ตายเถอะ อย่าไป
กว่าจะออกมาได้
ยังไม่จบอีกงั้นหรือ
เล่าอ่ะ
เอาพวกเรารวมหัวกันเร็ว
It's been a long day without you, my friend.